อ่ะแตกกระเจิงกันไป คนละทิศคนละทางอย่างแท้จริงคุณธีรเดชไม่รู้จะวิ่งหนีไปไหนอะค่ะลงน้ำลงไปในนามั่งนะคะหนีเอาตัวรอดกันค่ะนี่คือช่วงเวลาที่กำลังจากหลายฝ่ายที่เขาแสดงตัวเข้าไปจับกลุ่มเนี่ยค่ะแล้วนักพนันทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะโอ้โหหนีกันไปแตกกระเจิงกันชุลมุนเลยนะคะ
ครับ
ทางหลายฝ่ายของจังหวัดมหาสารคามเขาวางแผนเข้าจับกลุ่มนักพนันหลังจากสายข่าวแจ้งมาแล้วว่าจุดนี้มีการเล่นการพนันโอ้วิ่งหนีไปไกลนะคะลัดทุ่งไปเลยค่ะคุณธีรเด้ชทีนี้จากปฏิบัติการบุกปิดล้อมจับกุมบ่อนพนันไก่ชนขนาดใหญ่
ครับ โอ
ตั้งอยู่ที่บริเวณใต้กระท่อมนาจุดนี้ไม่มีเลขที่ค่ะอยู่ที่บ้านนาดีใต้ตำบลศรีสุขอำเภอกันทรวิชัยนะคะทีนี้ทันทีที่เจ้าหน้าที่แสดงตัวนักพนันเกือบร้อยชีวิตนะคะที่วิ่งแตกตื่นกันออกไปคนละทิศคนละทางค่ะ ทางผู้สื่อข่าวของเรารายงานบอกว่าวิ่งล้มลุกคลุกคลานกันแบบไม่คิดชีวิตเลยนะคะบางคนไปซ่อนตัวอยู่ในน้ำก็มี
ครับ
ในบ่อน้ำข้างบ่อนไก่นี่ซ่อนตัวอยู่ในน้ำเลยเอาอย่างนี้กันละกันค่ะแต่ว่าสุดท้ายติดตามจับกุมนักพนันมาได้
เออ
ยี่สิบสาม คนเป็นผู้ชาย ยี่สิบสอง คนเป็นผู้หญิงคนเดียวอายุระหว่าง สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ปีพร้อมของกลางเป็นไก่ชนเพศผู้สองตัว นาฬิกาบอกเวลาสองเรือนสังเวียนไก่หนึ่งสังเวียนกระดาษโพยราคาต่อรองชนไก่ห้าแผ่นสมุดเขียนโพยราคาต่อรองหนึ่งเล่มปากกาหนึ่งด้ามแล้วก็เงินสดอีกจำนวนหนึ่งแหมละเอียดนะคะใช้อุปกรณ์เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยแล้วก็ยังพบรองเท้าค่ะถูกทิ้งเอาไว้บริเวณสนามชนไก่แล้วก็ตกลงไปในน้ำรวมแล้วกว่าเจ็ดสิบคู่
ครับ เออ โอ้โห
วิ่งหนีกันไปแบบใส่รองเท้าไม่ทันนะคะแล้วก็ไปพบรถจักรยานยนต์กว่า
ครับ
ห้าสิบ คันจอดอยู่
อืม
รถยนต์กว่า สามสิบ คัน
ฮะ
แม้นับจากจำนวนรถแล้วเชื่อว่ากว่าร้อยคนจริงๆค่ะ
ใช่ฮะคือเบื้องต้นเนี่ย เจ้าหน้าที่นะครับตั้งข้อหาฮะคือหนึ่งร่วมกันกับพวกที่หลบหนีลักลอบเล่นการพนันชนไก่ครับ เพื่อพนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาตสองคือว่าฝ่าฝืนประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบ ในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเรื่องห้ามชุมนุมนะครับการทำกิจกรรมการมั่วสุมพร้อมนำตัวนักพนันทั้งหมดนะฮะ ส่งพนักงานสอบสวนสภ.กันทรวิชัย เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปสังเกตเห็นนะคุณผู้ชมเนี่ย